อาจารย์เคยได้ยินบ่อยๆไหมฮะ โรคติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือเชื้อดื้อยาแบคทีเรียที่ดื้อยาที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
superbug นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องใช้ยาขนาดที่มันแรงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วในที่สุดมันก็จะพัฒนาการดื้อยาขึ้นมาอีกนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราสร้างร่างกายขึ้นมานะฮะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างให้มาให้มันแข็งแรงเราป้องกันได้หมดเลยครับ
เห็นคนเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดในเวลาหมอเขารักษาเนี่ย
ครับ
เขาให้ยาแอนติไบโอติกหรือปฏิชีวนะ3ตัวเลยทีเดียวนะครับผู้สูงอายุเนี่ยตายด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดเยอะมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ำ
ครับ ครับ ใช่ครับปัจจุบันเนี่ยทาง UN ก็เพิ่งมีการประชุมเขาก็พูดถึงเรื่องการป้องกันการติดเชื้อดื้อยาเนี่ย
ค่ะ
ให้ทั่วโลกเขาร่วมกันทำงานเพราะฉะนั้นแล้วในปี
ค่ะ
2050 เนี่ยมันจะมีคนตายปีละ10ล้านคนนะอาจารย์
จากไอ้การที่ติดเชื้อในกระแส
ติดเชื้อดื้อยานะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยแต่ละปีเนี่ยปีที่แล้วสถิติก็คือว่ามีคนตายจากโรคเนี่ย 38,000 คน
ค่ะ
สูญเสียทั้งเศรษฐกิจ 42,000 ล้านบาท
โอ้โหเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องพยายามที่จะป้องกันตรงนี้นะฮะอาจารย์
ครับ